สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาแบบหน้าสด หน้าสดแบบสดจริงเลยจริง ไม่ได้อยู่ไทยแล้วอ่ะ อยู่บ้านที่อังกฤษแล้ว อยู่บ้านหลังน้อยก็จ้อยร่อย วันนี้จะมาทำนี่ ทำอะไรวะ กะเพราเห็ด กะเพราเห็ด นี่ เพราะว่าจะพยายามไม่กินพวก อะไรวะ หมู สามีดิฉันนอนกรนที่ห้องรับแขก ไปถ่ายหน้าไม่ได้นะ เสียงกรนดังมาก เดี๋ยวจะให้มาดูเครื่องปรุงว่ามีอะไร กะเพราเห็ดนะคะ ก็คืออีกอันนึงมีเห็ดเนาะ เห็ด เห็ดอะไรก็ได้อะผัดไปเถอะ อันนี้เห็ดอะไรก็ไม่รู้ว่าจำชื่อไม่ได้ละ คือดิฉันไม่ได้ทำข้าวเก่ง แต่คือแบบอยากทำ อันนี้ไม่มีใบกะเพราเนาะ ก็เลยใช้ใบกะเพราหวานอะของที่เนี่ยค่ะ กะเพราหวาน ก็มีผงคนอร์ พริกกระเทียม ใส่พริกเขียวด้วยเพราะไม่หาพริกแดงไม่เจอ แล้วก็ใส่พริกแห้งแทน กระเทียมพริก พริกสดกับพริกแห้งผสมกันเนาะ ก็มีอะไรอะ oyster sauce อะไรวะ น้ำมันหอย เออ นั่นแหละ ก็มีน้ำปลา น้ำมันหอย แค่นั้นแหละ ก็ปรุง น้ำตาล ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าทำกับข้าวไม่เก่งอะ แต่คือแบบ ก็ต้องทำเนาะ เพราะว่ามันหาซื้อไม่ได้แบบบ้านเรา เออ ใช่ น้ำมัน ก็ต้องมีน้ำมันด้วย นะจ๊ะ นะจ๊ะ เดี๋ยว กลับมาทางดิฉัน <coughs> Excuse me นะคะ ทุกคน ก็เพิ่งกลับมาได้สองวันละ แล้วแบบคิดถึงบ้านมากอะเอาดูทรงผม อันนี้คือเรียว คิดถึงบ้านมาก คิดถึงที่ไทย เพราะว่าที่นู่นเราไม่ต้องซื้ออะไรเนาะ เอ้ยไม่ใช่ดิ ที่นู่นไม่ต้องทำเอง ก็คือแบบ อ่า อะไรวะ มีตลาดนัดอะ ตลาดนัดบ้านเราแบบโหทุกอย่างมีหมดเนาะ อะไรอย่างนี้ นั่นแหละ วันนี้ก็ต้องหุงข้าว ข้าวก็ไม่มี ไม่ได้ซื้อเลยอะทุกคน ชีวิตต่างแดนมาไถนาก็จะประมาณนี้นะคะ แหมอยู่บ้านเราแบบว่านะ กิน กินอย่างกับราชา เมื่อสองวันที่แล้ว เอ้ย กลับมาถึงวันวันที่สิบสามเนาะ สิบสามตอนเย็นๆ ก็เริ่มปรับเวลาได้แล้วแหละ เพราะว่ามันห่างจากไทยหกชั่วโมง แล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อเห็ดอีกแบบหนึ่งให้มันเป็นสีขาวเนาะ แล้วก็จะมาทำ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะรสชาติเป็นอย่างไร เพราะว่าป้าทำกับข้าวไม่เป็นเลย โอเค เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไง ซื่อๆกะเพราเห็ดปาปิยองเสร็จแล้ว ลืม คือวิธีทำมันก็คือกะเพราทั่วๆไปอะเนาะ แค่เอาเห็ดมาใส่แทน เพราะว่าลืมถ่าย ลืมถ่ายนะจ๊ะ เพราะว่าลืมถ่าย ลืมถ่ายจ้ะ อืม ดู เดี๋ยวมาดูดีว่ามันจะอร่อยไหม กะเพราเห็ดไข่ดาวสองฟอง อีกฟองนึงอยู่ข้างล่างนะจ๊ะ ก็โอนะ